เปิด หก สาวไทยชีวิตลักชัวรี่ได้แฟนเปย์เก่ง
<laughs> มีอะไรให้หนู
สปอยด้วยของขวัญน่าประทับใจทุกรายการ สาวหลายคนเห็นแล้วก็อยากจะบอกว่ามันดีอ่ะ คงต้องขอพระแม่ลักษมีส่งแฟนแบบนี้มาสักคนแล้วค่ะ คนที่ หก ใบปอ สาวสวยที่รวยแบบไม่มีอะไรมากั้น โดยชีวิตของใบปอก็เต็มไปด้วยคนเปย์ทั้งคุณป๋าและเพิร์ดแฟนหนุ่มที่แข่งกันเปย์แบบไม่อั้น แค่เธอแยกตัวจากแฟนไปทำงานครึ่งชั่วโมง กลับมาก็เจอกล่องนาฬิกาสุดหรูเรือนหลายแสนวางรออยู่แล้ว เป็นของขวัญให้หายเหนื่อย วันธรรมดายังจัดเต็มขนาดนี้ วันสำคัญเพิร์ดเขาก็จอง private rooftop ไว้ดินเนอร์แบบส่วนตัวไปเลย โรแมนติกและ high-end สุดค่ะ คนที่ ห้า แก้มบุ๋มปียดา อยากเกิดเป็นแก้มบุ๋มไม่เคยพูดเล่น คนอะไรมีแฟนน่ารักอบอุ่นอย่างกับพ่อไมโครเวฟ อารมณ์เหมือนมีแฟนคนแรกเซอร์ไพรส์เก่ง มีโอกาสพิเศษให้ทุกวัน เปย์แบบไม่มีพัก ทั้งกระเป๋านาฬิกาโทรศัพท์มือถือเปย์ในชีวิตจริงไม่พอ พี่พีทยังตามไปเปย์ใน ติ๊กต็อก อีก ส่งความรักผ่านของขวัญทำเอากรี๊ดลั่นเลย พี่พีทไม่ควรมีคนเดียวในโลกค่ะ คนที่สี่ เจนนี่ มีแฟนเป็นหนุ่มเกาหลีที่เหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์เลย มีความเป็นประธานบริษัท นิสัยรวยมาก โดยเจนนี่ก็มักจะรีวิวชีวิตรักกับพี่บี ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่โรยด้วยแบรนด์เนมไปเลย เพราะพี่บีเปย์เก่งมาก พากินโอมากาเสะ กินมิชลินสตาร์แทบทุกมื้อ แถมยังติด skinship อ้อนแฟนเก่งเวอร์ วาสนาเจนนี่จริงๆค่ะ
いち、に、さん、よん、ご。
คนที่ สาม อูนชนิสรา เฮอร์ไมโอน้องที่ชีวิตยังกับซินเดอเรลล่า พอมีเจ้าชายตัวจริงอยู่เคียงข้าง พี่แพ็คเป็นแฟนที่น่ารักมาก เติมเต็มความรักให้กันไม่พอ พี่แพ็คยังเติมเต็มความฝันคอย support อูนในทุกๆเรื่อง จะมีผู้ชายสักกี่คนที่ตามใจแฟน พาเที่ยวสวนสนุกด้วยกันจนจบวันแบบไม่มีบ่น พาไปท่องโลกเจ้าหญิงในเทพนิยาย และยังดูแลดีเอาใจใส่แม้เรื่องเล็กน้อย เป็นแฟนหนุ่มที่ละเอียดอ่อนเข้าใจผู้หญิงเป็นที่สุด คนที่สอง ดิวอลิสลา มีสามีที่ทั้งหล่อและรวยอย่างเซบาสเตียนลีพ่อหนุ่มสายเปย์ที่จัดใหญ่ไฟกระพริบ เปย์ดิวหนักมาตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกันแล้ว ทั้งรถหรู กระเป๋า เครื่องประดับ หรือจะเป็นห้องสปาส่วนตัว รวมทุกอย่างที่ดิวชอบเอาไว้ในห้องนี้ แถมเฮียเซฟก็ยังจัดทริปพาดิวไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยมาก สาดความหวานราวกับฮันนีมูนรอบที่ล้าน ข้างรักไม่มีแผ่วเลย คนที่หนึ่ง จูนเน็ตไอดอลสาวไทย วาสนาดีได้แฟนรวย หน้าตาหล่อหุ่นล่ำบึก เป็นลูกชายเจ้าของโรงงานเหล็ก โดยจูนก็ได้รีวิว การมีแฟนรวยเอาไว้แบบสับๆว่า นอกจากชีวิตจะดู luxury ขึ้นแล้ว แฟนรวยก็ยังเปลี่ยน mindset ของเธอให้ดีขึ้นด้วย จุดประกายไอเดียใหม่ๆ เพิ่มไฟในการทำงาน ซึ่งจูนและพี่อ้ำก็เคมีตรงกันมาก ทั้งคู่ชอบทำอาหารและออกกำลังกายด้วยกัน เห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวว่าหวานหยดย้อยเลยค่ะ